สวัสดีค่ะเพื่อนๆริบบิ้นแดงนะคะ วันนี้ริบบิ้นแดงนะคะก็ พามาดูเจ้าลิ้นมังกรสำริดนะคะ สีจะเป็น สีสำริดนะคะ ต้นอ่อนจะออกเขียวน้ำตาลเนาะแต่พอเขาอายุมากขึ้นนะคะ เขาจะเป็นเหมือนสีใบไม้แห้งเลยนะคะ ลวดลายจะเป็นน้ำตาล น้ำตาลอมขาวแล้วตัดด้วยน้ำตาลเข้มจนดำนะคะ ถ้านำประดับนะคะ ไว้ตามสถานที่ต่างๆก็จะมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราชมความสวยงามของเจ้าลิ้นมังกร สำริดธรรมดาไปแล้ว คราวนี้เรามาดูเจ้าใบด่างบ้างนะคะ ว่ามีความสวยงามยังไงนะคะอ่า อันนี้ก็คือ ลิ้นมังกรสำริดใบด่างนะคะ ความงามก็ประมาณนี้นะคะ คือเป็นสีน้ำตาล ออกเหลืองนะคะ เป็นเหลืองเลยนะ ความสวยงามก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเหลืองอมเขียวเนาะ สวยงาม สำหรับท่านใดนะคะสนใจ อยากเลี้ยงก็ลองทักมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ริบบิ้นแดงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ